สวัสดีค่ะ พี่นุชค่ะ พวกเรา Viira Training และนี่คือคลาสโยคะ for Office Syndrome ปัจจุบันคนส่วนมากมีอาการออฟฟิศซินโดรม วันนี้พี่นุชมี flow ง่ายๆ เพื่อบรรเทาอาการเหล่านี้ แล้วมาฝึกด้วยกันนะคะ หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือลง หายใจเข้าวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือลง ยืดแขนขวามาด้านหน้า แขนซ้ายอยู่ใต้ล่าง หายใจเข้ายืด หายใจออกหันศีรษะไปทางด้านขวา 1 2 3 4 5 ยืดแขนออก ยกแขนขวามาด้านหลัง พับข้อศอกขวา มือไปดึงข้อศอกซ้าย ศอกขวา หายใจเข้ายืด หายใจออก 1 2 3 4 5 เปิดแขนลง เสร็จแล้วเอามือขวาไว้ด้านบน มือซ้ายไว้ด้านล่างคอสกัน หายใจเข้ายืด หายใจออกค่อยๆดึงศีรษะไป งัดข้อศอกขึ้นมา 1 2 3 4 5 ค่อยๆกางมือออก แล้วเปลี่ยนข้าง ดึงแขนซ้ายมาพาดไผ่ แขนขวาอยู่ใต้ล่าง หายใจเข้ายืด หายใจออกดึง ไปทาง หันศีรษะไปทางด้านซ้าย 1 2 3 4 5 กางมือออก อ้อยยกแขนซ้ายขึ้นมา พับข้อศอกซ้าย มือขวาไปดึงข้อศอกซ้าย หายใจเข้ายืด หายใจออกค่อยดึงข้อศอกซ้ายมาทางอยู่ระหว่างหลังของเรา 1 2 3 4 5 ปล่อยมือค่ะ และดึงแขนซ้ายอยู่ด้านบน แขนขวาอยู่ด้านล่างคอส หายใจเข้ายืดอกก่อน หายใจออกค่อยๆยกข้อศอกขึ้นมองบนเพดาน 1 2 3 4 5 ค่อยๆปล่อยมือนะคะ กางมือออก หายใจเข้ายืดมือทั้งสองข้างขึ้นหายใจออกค่อยๆเอามือทั้งสองข้างวางแนบไปที่เก้าอี้มองไปด้านซ้ายด้านซ้ายด้านขวา 1 2 3 4 5 หายใจเข้ายกมือขึ้นหายใจออกเปลี่ยนข้างมาทางด้านซ้าย 1 2 3 4 5 กลับมาตรงกลางยกมือขึ้น ค่อยๆวางมือข้างลำตัว เสร็จแล้วเราจะไปต่อกันที่ท่ายืนนะคะ ท่ายืนคุณสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ เริ่มได้เลยนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออก หายใจเข้ายืดแขนขึ้น หายใจออก อยู่ท่านี้เสร็จแล้วแยกเท้านิดนึงนะคะ ข้อศอกเอามือมาจับข้อศอกทั้งสองข้าง หายใจเข้าเปลี่ยนไปทางซ้าย ขวา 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 เสร็จแล้ววางมือลงนะคะ ดึงเท้าขวาไปด้านหลัง ยกลำตัวขึ้นมา หายใจเข้ายืดแขนขวาออกไปนะคะ หายใจออกเปิดอกขึ้น 5 ขอโทษ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วก็ค่อยดึงเท้าขวาเหยียดเท้าซ้ายให้ตรงนะคะ เปิดอกขวาขึ้น มือถ้าไม่ไหววางไว้จับที่หน้าแข้ง ถ้าไหวจับที่ข้อเท้า เปิดอกซ้ายขึ้น เปิดอกขวา 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วยกลำตัวขึ้นมา มือจับที่เอวเปิดอกขวา ยกแขนขวาขึ้น ยืดลำตัวไปด้านหน้า ค่อยๆวางมือขวาไว้ที่ข้างนิ้วก้อยซ้าย เปิดอกซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกยืดลำตัวมองที่มือ 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วยกลำตัวขึ้นมาย่อหัวเข่าซ้ายย่อเข่าซ้ายลงมือวางข้าง ปลายนิ้วก้อยเปิดอกซ้ายขึ้น 1 2 3 4 5ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นย่อเข่าซ้ายลง 1 2 3 4 5ค่อยๆขยับปลายเท้าขวามานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆยกขึ้นหายใจเข้ายืด หายใจออกค่อยๆยกเท้าขวา มองไปด้านหน้า 1 2 3 4 5ค่อยๆวางเท้าขวา คู่กับเท้าซ้าย เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะคะค่อยๆดึงเท้าซ้ายไปด้านหลัง ยกมือขึ้น ผิด หายใจเข้ายืดไปค่ะหายใจออกค่อยๆดึง มือซ้ายไปมองตามมือซ้าย 1 2 3 4 5เสร็จแล้วยืดเท้าขวาไปด้าน หน้า เปิดอกซ้ายขึ้น มือขวาวางที่หน้าแข้ง มองตามมือซ้าย 1 2 3 4 5ยกลำตัวขึ้นมา จับที่เอวนะคะมือซ้ายหายใจเข้ายืดไป ค่อยๆวางมือซ้ายที่ปลายนิ้วก้อย ขวา หายใจเข้ายืดหายใจออกดึงมือขวาขึ้นมองผ่านมองที่มือขวา 1 2 3 4 5ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา ย่อเข่าซ้ายย่อเข่าขวาลง กางมือแขนทั้งสองข้างขึ้นมองไปที่ มือ 1 2 3 4 5ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาขยับปลายเท้าซ้ายมานิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเอาลำตัวไปด้านหน้า 1 2 3 4 5ค่อยๆวางเท้าลง ยกลำตัวขึ้นมาหายใจเข้ายืด หายใจออก เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้านั่งนะคะ เรากลับมาที่ท่านั่งนะคะนั่งในท่าเทพธิดา วางมือไว้ที่บนหัวเข่าทั้งสองข้างหายใจเข้ายืดหายใจออก 1 2 3 4 5เสร็จแล้วแยกหัวเข่านั่งเอาส้นเท้าออกนั่งไปตรงกลางนะคะ หายใจเข้ายืดหายใจออกวางมือทั้งสองข้างลงข้างซ้ายมองไปด้านหลัง 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางหายใจเข้าเปลี่ยนข้าง หายใจออก 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกเสร็จแล้วนั่งในท่าตามสบายแบบนี้นะคะ หายใจเข้ายืดหายใจออกวางมือไว้ให้หันปลายนิ้วมือเข้าหาสะโพกตัวเองนะคะ หายใจเข้ายืดหายใจออก 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางหายใจเข้า เสร็จแล้วนั่งในท่าพับเพียบนะคะแบบนี้ หายใจเข้าหายใจออกวางมือขวาไว้ที่หัวเข่าด้านซ้าย หายใจเข้าก่อนหายใจออกมองไปด้านหลัง 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางเปลี่ยนข้างหายใจเข้ายืด เปลี่ยนขานะคะ หายใจเข้าหายใจออกวางมือซ้ายไว้ที่หัวเข่าด้านขวามือขวาไว้ด้านหลัง หายใจออกค่ะ 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางหายใจเข้า เสร็จแล้วยืดแขนยืดขาไปด้านหน้านะคะ ยกขาขวาขึ้นมา ชันเข่าขวาขึ้นมาหายใจเข้ายืดแขนซ้ายหายใจออกค่อยๆขัดแขนซ้ายไปที่หัวเข่าด้านขวามือไว้ด้านหลังมองตามมือด้านหลังนะคะ หายใจออก1 2 3 4 5เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะคะ ชันเข่าซ้ายขึ้นมามือขวาไปขัดที่เข่าซ้ายหายใจเข้าหายใจออกดึงมือซ้ายไปด้านหลัง ให้รู้สึกเรายืดสีข้างลำตัว1 2 3 4 5ยืดแขนกลับมาตรงกลางค่ะ ต่อไปเราจะเป็นท่านอนนะคะ นอนตัวลงไปนะคะเสร็จแล้วเอามือวางข้างลำตัวนะคะ ให้ เท้าข้อให้เท้าหลังเท้าติดกับสะโพกนะคะหายใจเข้าก็ค่อยยืดอกออกมา หายใจออกค่อยๆโก่ง ยกสะโพกขึ้นมานะคะ1 2 3 4 5วางสะโพกลง เสร็จแล้วดึงยกเท้าขวาขึ้นมานะคะถ้าไม่ไหวใช้เชือกถ้าไหวยก จับข้อเท้าทั้งสองข้างหายใจเข้ายืด หายใจออกก็ค่อยดึงมา1 2 3 4 5เสร็จแล้วค่อยๆวางเท้าขวาไว้ที่เดิมเหยียดแขนเหยียดขาซ้ายไปนะคะ เอามือวางที่ต้นขาด้านซ้ายเท้าขวา แบะไปด้านข้าง มองผ่านไหล่ซ้ายหายใจเข้าก่อนหายใจออกมองไปทางด้านซ้ายให้รู้สึกเรายืดต้นขายืดสะโพกจับมือยังจับอยู่ที่ต้นขาด้านซ้ายนะคะ1 2 3 4 5ยกเข่าขวาขึ้นมาค่อมเท้าซ้าย มือซ้ายไปจับที่หัวเข่าด้านขวา หายใจเข้ายืดก่อนค่อยๆผลักหัวเข่าไปทางด้านซ้ายตามมองตามมือขวา 1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางเปลี่ยนข้างนะคะชันเข่าขวาไว้ดึงเท้าซ้ายขึ้นมา เอามือทั้งสองไปจับที่เท้าซ้ายด้านในถ้าไม่ไหวใช้เชือกหรือใช้ผ้าขนหนูนะคะถ้าไหวดึงขึ้นมา หายใจเข้าก่อนหายใจออก1 2 3 4 5ค่อยๆวางเท้าซ้ายไว้ที่เดิมเหยียดเท้าขวา ไปด้านหน้านะคะมือขวา จับที่หน้าขาขวา ขาซ้ายแบะออกนะคะ หายใจเข้ายืดก่อน หายใจออกค่อยๆมองไปที่ด้าน มองไปที่ไหล่ขวา 1 2 3 4 5เสร็จแล้ว ขาซ้ายค่อมไปที่ขาขวา มือขวาจับไปที่หัวเข่าซ้ายแล้วกดลงมาหายใจเข้ายืดก่อนหมุดกดลงมาทางด้านขวามองผ่านไหล่ซ้าย 1 2 3 4 5เสร็จแล้วยืดขาซ้ายไปนะคะ นอนฝ่ามือหงายฝ่ามือข้างลำตัวพักผ่อนในท่าที่สบายสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ